โอเค สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเรามีการเช่า host จดโดเมนกับทาง Host Never Die ไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องรอจดหมายนะคะจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือรอเมลที่เขาส่งกลับมานะคะ จะเห็นว่ามันจะมีจดหมายส่งมาหลายหลายอันเลยนะคะ ให้ดูอันที่เขียนว่า new account information ผู้ส่งก็คือ Host Never Die นะคะ เราก็เนี่ยค่ะ คลิกเข้าไปที่ new account information อันนี้แนะนำว่าติดดาวไว้ด้วยก็ดีนะคะ คลิกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะบอกข้อมูลต่างๆนะคะ ว่าเราจด domain name ชื่ออะไร แพ็กเกจอะไรนะคะกำหนดชำระเงินครั้งต่อไปเมื่อไหร่นะคะเสร็จแล้วมันจะมีตัว username password สำหรับการเข้าไป จัดการพื้นที่ที่เราเช่าอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปจัดการพื้นที่ที่เราเช่านะคะ โดยที่เราจะเข้าไปติดตั้งตัว WordPress นะคะ โอเค หลังจากที่เราได้ username password เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาเข้ามากรอกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คลิกคำว่า login ซึ่งตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นข้อมูลในส่วนของ hosting นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้งตัวเว็บไซต์ WordPress เข้าไปนะคะ อันดับแรกเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะคะ ที่หัวข้อ Web Application ตรงนี้มันจะมีไอคอน WordPress มีไอคอน Joomla นะคะ พวกนี้ ถ้าเราต้องการที่จะติดตั้งเว็บไซต์โดยใช้ WordPress แนะนำว่าให้คลิกที่คำว่า WordPress ตัวนี้ หลังจากนั้นนะคะให้คลิก Install this application เสร็จแล้วก็ให้เราอะค่ะเลือก Domain Name ในที่นี้ก็เป็นตัวนี้นะคะ Directory Option ไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรนะคะ แล้วก็เวอร์ชันอันนี้เป็นเวอร์ชันของตัว WordPress ก็เอาเป็นเวอร์ชันที่เขาแนะนำก็ได้นะคะ ส่วนภาษาอันนี้เวลาเราติดตั้ง WordPress นะคะ เราจะติดตั้งเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ นะคะ อันนี้ก็ยอมรับ เงื่อนไขกติกาตามปกติ เสร็จแล้วตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นการตั้ง username เวลาจะล็อกอินเข้าไปแก้ไขเว็บไซต์ WordPress อันนี้จะเป็นรหัสผ่านนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นอีเมล ก็อีเมลอันนี้สำคัญ คือเวลาเราลืมรหัสผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะ จิ้มส่งลิงก์เพื่อให้ มีลิงก์รีเซ็ตรหัสผ่านเข้ามาที่อีเมลนี้นะคะ อันนี้เราก็กรอกข้อมูล username password ให้เรียบร้อย นะคะเสร็จแล้วเราเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วก็คลิก install ได้เลย เราก็หลังจากกรอกข้อมูลข้างบนแล้ว username password แล้วนะคะ เราก็คลิกปุ่ม install แล้วเราก็รอ ประมาณไม่เกิน 5 นาทีนะคะ ตอนนี้เขากำลังจะติดตั้งตัวเว็บไซต์ WordPress เข้าไปนะคะ ซึ่งการติดตั้งเว็บไซต์ WordPress นะคะ ถ้าเราไม่อยากเข้ามาทำเองนะคะ สามารถที่จะส่งอีเมลไปแจ้งทาง support ให้เขาแบบติดตั้งให้ก็ได้นะคะ หรือใครจะลองติดตั้งเองก็ได้นะคะ ตัว WordPress นะคะจัดว่าเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปนะคะก็คือ เป็นระบบที่เขามีระบบมาให้แล้วนะคะช่วยให้เราทำเว็บไซต์ได้ง่ายมากขึ้นนะคะลดระยะเวลาไปเยอะเลยทีเดียว ทีนี้ ตัวนี้ข้างบนนะคะเป็นการเข้าหน้าบ้านอันนี้เป็นการเข้าหลังบ้านนะคะ แล้วก็
ต้องจดไหมไม่ต้องเพราะเราเข้าใจ
คลิกขวา Open Link in New Tab นะคะแล้วเราก็ ทำการกรอก username password ชุดเมื่อกี้นี้ค่ะ เนื่องจากว่าอันนี้เราเพิ่งติดตั้งไปมันก็จะล็อกอินให้เลยนะคะแต่ถ้าครั้งต่อๆไปอะค่ะเวลาเราปิดคอมไปแล้วเปิดเข้ามาใหม่อะเวลาเราเข้าหลังบ้านนะคะ เวลาจะไปแก้ไขข้อมูลในเว็บไซต์ตัวนี้ของเราอะเราก็จะต้องพิมพ์แบบนี้เลย นะคะ
Test เลย test เลยเปิดแท็บ
เสร็จแล้วทีนี้ต่อมานะคะ step ที่1เลยนะคะทุกครั้งที่จะทำเว็บไซต์ใหม่1เว็บนะคะให้เราทำการติดตั้งตัวธีมหรือว่าตัว template ที่เราต้องการจะใช้นะคะวิธีการติดตั้งก็คือไปที่ตัว Appearance แล้วก็คลิกที่คำว่า Theme หลังจากนั้นนะคะคลิกที่คำว่า Add New ค่ะ ขวามือตรงนี้ค่ะมีช่อง Search นะคะคลิกที่ช่อง Search นะแล้วให้พิมพ์คำนี้ค่ะ พิมพ์คำนี้เข้าไปนะคะจะเจอเป็นตัวนี้ก็คลิก install นะคะจะเห็นว่ามันจะเป็นรูปภูเขามีหิมะตัวนี้นะคะเอามาวางแล้วจะเจอคำว่า install คลิกที่ install เป็นการติดตั้งตัวธีมตัวนี้เข้าไปในเว็บไซต์ของเรา คือธีมแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างกันออกไปนะคะก็แล้วแต่ใครจะใช้ตัวไหน ตัวธีมเป็นตัวแม่แบบที่ทำให้หน้าตาเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันมีลักษณะหน้าตาที่แตกต่างกันออกไปนะคะแล้วเราสามารถไปแก้ไขเปลี่ยนสี ให้เป็นเอกลักษณ์ของเราได้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะปกติเบื้องต้นนะคะถ้าสมมุติว่าเราติดตั้งตัว WordPress เข้ามาใหม่อะค่ะ หน้าตาเว็บไซต์ของเราจะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้เรา new tab ขึ้นมานะคะเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยหน้าตาเว็บไซต์เราจะเป็นขาวๆประมาณแบบนี้ค่ะ นะคะดูไม่ค่อยมีอะไรอันนั้นก็คือเป็นธีมพื้นฐานที่เขามีให้เรานะคะแต่ว่าเราไม่ชอบรูปแบบนี้นะคะเราก็เลยติดตั้งตัวธีมตัวนี้ตัวใหม่นะคะตัวที่ชื่อว่า Nivi ตัวนี้มาเสร็จแล้วก็ติดตั้งเสร็จแล้วตรงนี้จะเป็นคำว่า activate ให้คลิก activate ด้วยการคลิก activate นะคะเป็นการระบุว่าจะเปลี่ยนมาใช้ธีมตัวนี้แทนตัวเก่า นะคะ หลังจากนั้นก็ตรงนี้คลิกที่คำว่า customize เสร็จแล้วก็กดปุ่ม publish 1 ครั้งค่ะ ต้องคลิก customize แล้วมากด publish ตรงนี้ 1 ครั้งนะคะ แล้วเวลาเราไปดูผลลัพธ์ที่หน้าบ้านนะคะ เรา refresh ตรงนี้ สังเกตว่าจากหน้าขาวๆเมื่อกี้ค่ะ มันจะเปลี่ยนไปใช้ธีมที่ชื่อว่า Nivi นะคะ เนี่ยก็จะมีโครงสร้างข้อมูลประมาณแบบนี้นะคะ โครงสร้างของเว็บไซต์ที่ดีนะ ข้างบนตรงนี้ควรจะต้องมีเป็นให้ใส่ชื่อเว็บไซต์หรือชื่อธุรกิจของเรา แล้วก็ใส่โลโก้ ส่วนตรงนี้เป็นตัว menu item นะคะ เบื้องต้นตัว template Nivi เนี่ยจะให้โทนสีมาประมาณแบบนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ มาดูวิธีการเปลี่ยนสีกันนะคะ ก็อันดับแรกเลยเปลี่ยนสีพื้นหลังไปที่ color and background สีพื้นหลังก็คือตรงนี้ค่ะ site background site background คือตรงนี้นะคะ ปกติเขาให้สีขาวมา ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีคลิกไปเลยที่จานสีตรง site background แล้วก็เลือกสีตรงนี้จะเป็นแถบสีรุ้ง ก็คลิกเลือกสีก่อนนะคะแนะนำว่าสีพื้นหลังก็ลองดูนะคะ อาจจะใช้เป็นสีพื้นหลังที่มันดูสะอาดสะอาดนะคะพอเปลี่ยนสีพื้นหลังเสร็จแล้วก็กดปุ่ม publish เสร็จแล้วทีนี้ข้างบนตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปใส่ชื่อเว็บไซต์หรือชื่อธุรกิจของเรา ก็อันนี้ก็กดลูกศรย้อนออกมานะคะ เราคลิกที่คำว่า header change logo ตรงนี้ค่ะ ตรง site title ตรงนี้ค่ะ ให้เราเปลี่ยนแล้วส่วนตรงนี้ค่ะ ใส่สโลแกนเข้าไปนิดนึง อันนี้ก็คลิกเพื่อ Active ให้มันโชว์สโลแกนนะคะ ควรต้องใส่นิดนึง ยกตัวอย่างเช่นนะคะประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่สโลแกนอะไร เดี๋ยวค่อยมาแก้ได้นะคะ อันนี้ก็ใส่ให้รู้ เวลาคนเข้ามาที่เว็บไซต์เราเขาจะเห็นตรงนี้เป็นชื่อ อันนี้เป็นสโลแกนบอกให้รู้เลยว่าเฮ้ยเว็บนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรก็ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลย ส่วนตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวไปออกแบบโลโก้แล้วก็มาคลิกตรงนี้แล้วก็ใส่ภาพโลโก้เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วคลิกที่คำว่าสไตล์ตรงนี้สีของตัวหนังสือตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่อยากได้สีดำเราก็คลิกช่อง Text Color ตรงนี้คลิกหนึ่งที สมมติเราอยากได้เป็นสีเขียว ประมาณแบบนี้นะคะแล้วก็คลิกตรงพื้นที่ว่างอย่าคลิกปุ่มเคลียร์นะคะถ้าเคลียร์ก็คือไอ้สีที่เลือกไปเนี่ยมันจะยกเลิกหมดเลย มาคลิกตรงพื้นที่ว่างตรงนี้ก็ได้เนี่ยค่ะสีก็จะเปลี่ยนไป นะคะแล้วก็กดปุ่ม publish 1ที ทีนี้สมมุติว่าเราต้องการจะเปลี่ยนสีของตัวเมนู item ตรงนี้นะคะก็แนะนำนะถ้าจะใช้สีเดียวกับตรงนี้ค่ะเราคลิกกลับเข้าไป scroll ลงมานิดนึงคัดลอกรหัสสีตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นรหัสสี คลิกที่ลูกศรตรงนี้1ทีเพื่อย้อนออกนะคะแล้วก็มาคลิกที่คำว่า change menu คลิกที่คำว่า style นะคะ item color เราจะเปลี่ยนจากสีดำไปเป็นสีนี้ใช่ไหมเราก็คลิกที่ตรงนี้ scroll ลงมาตรงนี้มีแถบ scroll เราก็ใส่รหัสสีที่ต้องการเข้าไป เห็นไหมคะสีก็จะเปลี่ยนแล้ว ทีนี้ต่อมาตรง active item color ก็คือเวลาคลิกอยู่ที่หน้าไหนจะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งในที่นี้ก็เป็นสีดำเหมือนเดิมก็ได้นะคะส่วน hover item hover color คือเวลาเอาเมาส์ไปวางนะคะจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร อันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะประมาณนี้ส่วน typography นะคะแบบอักษร ถ้าอยากเปลี่ยนนะคะคลิกตรงนี้ scroll ลงมา คลิกที่ตรงนี้นะคะลองเปลี่ยนเป็นใช้ฟอนต์ที่ชื่อว่า Mitr MITR ถ้าใครมองไม่เห็นคำว่า Mitr ที่พิมพ์เข้าไปเนี่ยค่ะ อาจจะใช้วิธีการ กด Ctrl ลบก็ได้นะคะ ก็ยังมองไม่เห็นอ่ะไม่เป็นไรกด Ctrl บวกกลับมานิดนึง ตรงนี้เลื่อนลงมาข้างล่างข้างล่างตัวนี้จะเป็นคำว่า Google อะค่ะเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วก็คลิก มันจะเปลี่ยนไปใช้แบบอักษรที่ชื่อว่า Mitr นะคะเสร็จแล้วค่าเวทความหนา600อาจจะหนาไปลองปรับเป็น400ถ้าอยากได้เป็นตัวบางๆถ้าปรับเป็น300ก็ยิ่งบางไปอีกนะคะซึ่งความหนาความบางมีผลต่อ feel ต่ออารมณ์ความรู้สึกนะคะในที่นี้ ชอบตัวบางประมาณไซส์300โอเคส่วน transform ตรงนี้ค่ะถ้าเราเลือกเป็น upper case มันจะปรับให้ตัวอักษร ให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยถ้าเป็น lower case จะปรับเป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยสังเกตว่า upper case กับ lower case ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน ก็คือให้ภาพลักษณ์ที่แตกต่างกันแต่ถ้าเราเลือกเป็นตัว capitalize หมายความว่าจะปรับเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เฉพาะตัวอักษรตัวแรกแต่ถ้าเราไปเปลี่ยนข้อความตรงเมนู item ตรงนี้ค่ะ Home About Portfolio เป็นตัวหนังสือที่เป็นภาษาไทยไอ้ค่า transform ตรงนี้ที่ปรับไปมันจะไม่ได้มีผลอะไร นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม Publish ประมาณนี้นะคะนี่ก็คือเป็นการ เปลี่ยนสี เรียบร้อยแล้วนะคะคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะพอปรับแต่งเสร็จแล้วนะคะกด Publish เรียบร้อยแล้วกากบาท เพื่อออกมาจากหน้านี้นะคะ ทีนี้ต่อมาไปที่คำว่า page จะเห็นว่าของเดิมเนี่ยมันมีการสร้างเพจสร้างข้อมูลตัวอย่างมานะคะ มันจะมีเพจที่ชื่อว่า Home ตัว Home เนี่ยมันคือหน้าแรกของเว็บไซต์อะค่ะ สามารถที่จะคลิกเข้าไปที่ Home มันจะขึ้นเป็นแบบนี้กากบาทปิดไปนะ ตัวนี้นะคะหน้า Home Page คือหน้าแรกเวลามีคนเข้ามาที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ให้เราแก้ไขข้อมูลค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะใส่เป็นคำสโลแกนจำกัดความเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเราทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร ส่วนตัวนี้เป็นคำอธิบาย นะคะ ส่วนปุ่มตรงนี้ถ้าไม่ใช้นะคะ คลิกแล้วก็คลิกตรงนี้ แล้วก็ delete ประมาณแบบนี้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวไปแก้ไขนะคะ ใส่จุดแข็ง 3 ข้อ ของเรา แล้วก็เปลี่ยน ไอคอนตัวนี้ด้วย นะคะ อันนี้ก็ใส่คำอธิบาย หรือถ้าไม่ใส่เป็นจุดแข็ง 3 ข้อ ก็ให้ตั้งเป็นชื่อสินค้าของเรา อาจจะเป็นประเภทของสินค้าของเราอาจจะมี 3 หมวดก็ได้ นะคะ เช่นอาจจะเป็นสร้อยข้อมือหินสี นะคะสร้อยคอหินสี อะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นต่างหูหินสี ส่วนตรงนี้ก็เป็นคำอธิบายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาไอคอนพวกนี้เอามาใส่เปลี่ยนให้รูปมันตรงกับหัวข้อตรงนี้ ส่วนรูปภาพข้างบนตรงนี้ค่ะ ของเดิมมันเป็นภาพภูเขา ซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงกับธุรกิจของเรา แนะนำว่าให้คลิกให้โดนตัวภาพตรงนี้ นะคะ ถ้าคลิกโดนตัวภาพตรงนี้ข้างบนตรงนี้จะมีคำสั่ง replace คลิกที่คำสั่ง replace นะคะ แล้วก็คลิกที่ upload แล้วเดี๋ยวเราก็อัปโหลดไฟล์ภาพขึ้นไปนะคะ ใส่เป็นภาพพื้นหลังตรงนี้ ส่วนตัวหนังสือพวกนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เนี่ยเราคลิกบนตัวหนังสือ แล้วก็คลิกไปที่ text color แล้วก็คลิกที่จานสีตรงนี้ ใส่รหัสสีที่ต้องการ เนี่ยค่ะ แนะนำว่าควรจะคุมโทนสีของเว็บไซต์ด้วยนะคะ อาจจะใช้เป็นโทนนี้ก็ได้ มันให้ความรู้สึกเย็นๆสบายตาดูเป็นมิตร นะคะ พวกนี้ก็เหมือนกันนะคะ text คลิกจานสีใหญ่ ใส่รหัสสี ประมาณนี้ นะคะ ส่วนสีตัวหนังสือตรงนี้ถ้าอยากเปลี่ยนก็เหมือนกันเลยนะคะ คลิกที่คำว่า text คลิกที่จานสีตรงนี้ ใส่รหัสสี นะคะ เราจะคุมโทนสีประมาณนี้ก็ได้ แต่แนะนำว่าตัวหนังสือนะคะ พยายาม เลือกสีที่มันยังอ่านง่ายนะ อย่างเช่นพื้นหลังเราเป็นสีอ่อน ตัวหนังสือเป็นสีเข้มแบบนี้ก็ยังอ่านได้อยู่นะคะ อย่าไปเลือกสีที่มันใกล้เคียงกับสีพื้นหลังเกินไป มันจะอ่านยาก อัปเดต